สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เอาฤกษ์เอาชัย เสริมดวงราศี ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาแนะนำเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงประจำเดือนมิถุนายนตามราศีกันหน่อยค่ะ แน่นอนนะคะว่าการที่เราจะทำเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นได้ เรื่องมูเตลูหรือว่าการเสริมดวงนั้นถือว่าเป็นหลักใหญ่หลักหนึ่งที่ทุกคนควรจะยึดถือแล้วก็ลองทำตามนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีเรื่องเสียหายอะไร มีแต่เรื่องราวดีๆ เป็นการทำบุญทำทานที่จะทำส่งเสริมให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่เคล็ดลับสำหรับชาวราศีแรกก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ หากอยากให้ดวงในเดือนมิถุนายนนี้ปังและรุ่ง แนะนำให้ชาวราศีเมษไปไหว้พระประจำวันเกิดจะช่วยส่งเสริมท่านได้ดีนักแลค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ แนะนำว่าในเดือนมิถุนายนนี้ให้หาโอกาสไปถวายผ้าไตรจีวร ดวงท่านจะดีขึ้นเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ แนะนำให้เดือนมิถุนายนนี้หาเวลาทำบุญตักบาตรจะเป็นการเสริมดวงอย่างดีเยี่ยมค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎ แนะนำให้เดือนมิถุนายนนี้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาก็จะช่วยเสริมดวงท่านได้ด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ควรงดทานเนื้อสัตว์จะเป็นการเสริมดวงท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีกัน ในเดือนมิถุนายนนี้แนะนำให้ร่วมบุญกับคนหมู่มากก็จะเป็นการดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุล แนะนำให้หาโอกาสไปถวายสังฆทาน ก็จะเป็นการช่วยหนุนดวงท่านได้นะคะ อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ หากอยากให้ดวงดีที่สุดแนะนำให้ไปบริจาคโลงศพจะเป็นการช่วยเสริมดวงท่านได้นะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ แนะนำให้หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ก็จะช่วยหนุนดวงท่านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีมังกร แนะนำให้ทำบุญกับวัดเก่าๆ จะเป็นการหนุนดวงท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ แนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระเป็นวิธีง่ายๆแต่ได้ผลชะงัดทีเดียวเลยนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ แนะนำให้เดือนมิถุนายนนี้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ก็จะช่วยเสริมดวงท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเคล็ดลับเสริมดวงราศีเอาฤกษ์เอาชัยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ